เราเป็น summit แบบปีต่อปีเนี่ยตั้งแต่คุณบรรหารศิลปอาชาเป็นนายกรัฐมนตรีของของไทยเนี่ยแล้วก็เป็นประธานอาเซียนครั้งแรกในฐานะประเทศไทยเป็นเป็นเจ้าภาพนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะที่คุณบรรหารเป็นนายกนั่นแหละ หลังจากนั้นก็ประชุมทุกปีทุกปีทุกปี รัฐบาลไทยก็มักจะ อยู่กันปีสองปีแล้วก็ล้มแล้วก็เลือกใหม่อะไรแบบนี้ มีรัฐบาลที่อยู่ยาวคือรัฐบาลคุณทักษิณไปดูประวัติศาสตร์นะครับนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเนี่ยมีส่วนสร้าง อะไรต่อมีอะไรให้กับอาเซียนมากกว่าใคร นะฮะคือสร้างผลงานไว้เยอะเพราะว่าไปประชุม summit ทุกครั้งที่ตัวเองดำรงตำแหน่งอยู่ก็ประมาณสี่ห้าห้าปีนะครับเอ่อก็ถือว่า มีผลงานเยอะซึ่งอันเนี้ย พวกเสื้อแดงเนี่ยไม่ได้ศึกษา อันนี้พูดจริงๆเลยผมเคยเขียนบทความต่อว่าพวกเสื้อแดงเมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วตอนที่เขาไปทุบ กระจกประตูเข้าอาคารที่ประชุม summit ที่พัทยาผมอยู่ข้างในอ่ะ ผมก็กลับมาเขียนที่หลัง ผมก็กลับมาเขียนที่หลังบอกว่า ถ้าถ้ามวลชนไม่มีการศึกษาก็จะไม่ภูมิใจและไม่เข้าใจในบทบาทของประเทศไทย ว่าสร้าง อาเซียนมากับมือ แต่ถ้าเข้าใจก็จะมั่นใจว่าจะไม่แพ้ใครเพราะเราเป็นผู้ให้กำเนิดครับ ตอนนี้ถ้ามวลชนเสื้อแดงเนี่ยมันเป็นคนรุ่นหลังไม่ได้เป็นนักเรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วถ้าอ่านประวัติศาสตร์ง่ายๆของคุณทักษิณไปประชุมกี่ summit เนี่ยจะพบว่าไม่มีใครมากกว่าแก แล้วงานใหญ่ๆที่คุณทักษิณทำให้ให้เช่นเชียงใหม่ Initiative คือคือการริเริ่มเรื่องเงินกองทุนช่วยกู้ยืมกันในหมู่ประเทศที่ลำบากยากจนในช่วงวิกฤตการเงินในสมัยปี สี่สิบ ตอนนั้นนะครับคุณทักษิณเข้ามารับตำแหน่งปี สี่สิบสาม นะเอ่อสี่สิบสามหรือสี่สิบสี่ผมเป็นสวปีสี่สิบสามแล้วก็นายกชวนออกแล้วคุณทักษิณเข้ามาในปีถัดไปเนี่ย พวกแสดงต้องภูมิใจถ้ารู้จะไม่ไปรบกวนหรือทำลายอาเซียนในตอนนั้นแต่ว่า ไม่มีการศึกษาเรื่องการเมืองระหว่างประเทศก็เสียดายอันนี้ก็เสียดายนะครับก็ต่อว่าพวกแสดงไว้นะครับ